ครับผมเอกนะครับในนามร้านกระบี่ยางทองเขาพนม 1999 ครับ ทางร้านก็ได้มีการเปิดใช้บริการกว่า 20 กว่าปี ก็เป็นจุดเริ่มต้นจากทางผู้ใหญ่ได้มีความสนใจ ของสินค้าที่มองว่าธุรกิจนี้มีความไปได้ไกลได้กว้าง ก็ในร้านกระบี่ยางทองนี้ก็มีสินค้าและบริการมีแม็กมียางอะไหล่ช่วงล่างเปลี่ยนช่วงล่างแล้วก็ยางพวกรถบรรทุกยาง10 ล้อยางรถตักรถไถก็คือถ้าลูกค้าสนใจก็มาเปลี่ยนได้เลยครับ ความต้องการของลูกค้าแล้วก็ เป็นแบรนด์ชั้นนำอันดับต้นๆที่ลูกค้าต้องการแล้วก็แบบได้ตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้สินค้าต้องมีบริการหลังการขายที่ดีมีการรับประกันที่ดีสินค้าของ PP Super Wheel ก็เป็นสินค้าที่มีคุณภาพเหมาะกับลูกค้าแถวๆนี้ที่แบบบรรทุกหนักๆ PP Super Wheel นี้ก็เป็นแม็กที่ตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้ดีเลยครับก็เน้นบริการหลังการขายครับที่นี่ก็แบบบริการเป็นกันเองราคาย่อมเยาซื้อขายเหมือนพี่เหมือนน้องครับตอบสนองให้ลูกค้าได้หมดครับลูกค้าคนไหนที่สนใจใช้บริการของร้านกระบี่ยางทองเข้ามาได้เลยครับเพราะทางร้านก็มีการให้บริการครบวงจรทุกอย่างตั้งแต่รถยนต์จนถึงรถบรรทุกมีครบวงจรนะครับผมสถานที่ตั้งก็จากถนนเส้นเหนือคลองมาถึงชัยบุรีครับก็เป็นช่วงระหว่างทางอยู่ในอำเภอเขาพนมอำเภอเขาพนมครับ ลูกค้าสามารถติดต่อได้ทางเพจร้านกระบี่ยางทองเขาพนม 1999 นะครับเบอร์โทรติดต่อก็ 075-689-496 ครับผม